สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่สนามเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษานะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้นะครับเราก็ยังมีโจทย์นะครับที่ทางลูกค้าให้มานะครับ คือสนามนี้จะแข่งอาเซียนพาราลิมปิกนะครับ จะมีการดัดแปลงสนามฟุตบอลนะครับ เป็นสนามฟุตซอลห้าคนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราทำกันอย่างไรครับ อย่างแรกนะครับเราทำการดัดแปลงเส้นสนามนะครับ เพราะเส้นสนามจากฟุตบอลเจ็ดคนนะครับ เป็นฟุตซอลสำหรับคนพิการนะครับ เพื่อปรับปรุงสนามหญ้าเทียมนะครับ ก็ทำการนำสีเขียวที่ใกล้เคียงหญ้าเทียมนะครับ มากบเส้นเดิมก่อนนะครับโดยการทานะครับ ก็กบในเส้นที่โดนรัศมีสนามนะครับ สนามนี่เป็นฟุตซอลขนาด ยี่สิบคูณสี่สิบ นะครับ แต่สนามที่เนี่ยก็คือประมาณ สามสิบคูณห้าสิบ นะครับ เราก็มาดัดแปลงนะครับ เป็นสนามฟุตซอลอาเซียนพาราลิมปิกนะครับ ก็เลือกสีโดยการเอาใบหญ้านะครับ ไปวัดกับแผ่นโทนสีแล้วก็เอามาทาครับก็ยากหน่อยครับเพราะใบหญ้าตัวนี้เป็นสีผสมในกอเดียวกันฮะเราก็ต้องเลือกสีที่ใกล้เคียงที่สุดฮะถามว่าใช้สีอะไรในการทานะครับ สีน้ำมันนะครับทาติดทนดีกว่านะครับ อายุการใช้งานที่อยู่ได้นะครับ สีแบบนี้นะครับประมาณ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีนะครับ แล้วแต่การใช้งานนะครับ ใช้งานเยอะก็เสื่อมสภาพเร็วนะครับ สนาม แปดสิบ พรรษาสนามฟุตบอลหญ้าเทียมกลางแจ้งครับที่จะมาแข่งกีฬาอาเซียนพาราลิมปิกนะครับ ทีมหนึ่งก็ดำเนินการนะครับวัดระยะดัดแปลงสนามให้เหลือ ยี่สิบ สี่สิบ นะครับอย่างแรกที่เห็นเห็นอย่างนี้นะครับเห็นเม็ดยางอยู่ซ้ายขวาเนี่ยเราคือเราเป่าเม็ดยางออกก่อนแล้วค่อยทานะครับ ไม่นั้นเม็ดยางมันจะเยอะนะครับแล้วสีติดไม่ดีนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตงานที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษานี้ให้เรื่อยๆนะครับก็พอเสร็จงานแล้วก็จะมีการแข่งขันนะครับ เดี๋ยวรอชมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวก่อนครับ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจและช่องยูทูบด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ